กว่าสามก๊กแหวกทุกแนวที่เคยมีสงครามฟันตาซีสุดป่วนขุนพลทั้งรุกทั้งรับแทงหน้าแทงหลังทุกกระบวนท่าจอมยุทธบูไม่ยัง้งฟันไส้แตกแจกคริติคอลเกาทันหนึ่งดอกสองดอกสามดอกแม่นทุกดอกคุณซือจอมบมุน วางแผนการไม่มีพลาดท่านหมอแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้รักษาได้ทุกโรคตามหาเหล่าฮีโร่ปริศนาที่มายังไงล่ะเนี่ยอรอนแมนไหนเจ้ายเรียมพบกับความสนุกมันฮากับสงครามสุดปวนได้ Tale of Dynasty ยุทธ,ธจักรสร้างเงินเปิดแล้ววันนี้